ครับผมสวัสดีครับผมโชว์นะครับจากร้าน SSBIGBIKE นะครับเช่นเคยนะครับถ้ามีรถใหม่สดเสมอนะครับเราจะมานำเสนอกันนะครับด้วยการรีวิวนะครับเป็นวิดีโอเลยนะครับจริงๆที่ร้านเนี่ยมีรถให้เลือกหลายคันนะครับหลากหลายรุ่นหลากหลายคันนะครับ แทบจะทุกแนวนะครับวินเทจฮาร์เลย์นะครับสปอร์ต touring naked นะครับ ก็จะมีหลากหลายแนวนะครับที่อยู่ตรงหน้าเราตรงนี้ครับเป็นทีเด็ดอีกหนึ่งคันนะครับของที่ร้านใช้คำว่าใหม่สดเสมอเช่นเคยนะครับ เป็น BMW S1000R นะครับ R เดียวจะเป็น Naked นะครับ ตัวนี้เนี่ยที่เด็ดเลยเนี่ยมันจะเป็น HP นะครับ เป็นตัว HP จากโรงงานเลยนะครับ รถปี 2019 นะครับ จดทะเบียน 2019 เหมือนเดิมครับ ไมล์น้อยครับ ไมล์เพียง 2,900 กิโล รถเจ้าของเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันนะฮะว่ามีของแต่งอะไรมาบ้างนะครับ เนาะ ตัวรถเนี่ยครับจะเป็นสีไตรนะครับที่มาจากโรงงานเลย โช้คหัวกลับ มีการ์ดหม้อน้ำบนล่างมานะครับ ไมล์ 2,000 กิโล ยางก็จะหนาๆนะฮะ จานดิสจะใสๆแบบนี้เลยนะครับ สีไตรก็จะดูclean สะอาดสบายตานะครับ ตัวท่อนะฮะเด็ดที่ตัวท่อเลยเป็น AKRAPOVIC ไทเทเนียมนะครับ HP นะครับมาจากโรงงานพร้อมการ์ดคาร์บอนเลยนะพอเป็นท่อจากโรงงานจุดเด่นที่ได้อยากจะได้ mapping จากโรงงานมาด้วยนะครับก็จะจูน up แรงม้ามาให้จากโรงงานเลยนะครับ ให้ดูโฉมโดยรอบนะครับ หล่อนะผมว่าพอมันเป็นสีไตรนะมัน clean นะสบายตามากๆเลย นะฮะนี่ขออนุญาตรีวิวกันหน้าร้านเลยนะครับก็จะมีเสียงรถเสียงคนนะ real time กันเลยนะครับ ยางหลังก็ดอกหนาๆโซ่สเตอร์เต็มๆครับ อย่างตัวนี้ถ้าเป็น S1000R เดียวเนี่ยก็จะมีตัวพักเท้านะครับคนซ้อนเบาะคนซ้อนมาให้แล้วก็พักเท้าหลังมาให้เลย quickshift บนล่างนะ up down นะ quickshift จากโรงงานนะครับโช้คอัพจะเป็นไฟฟ้าหน้าหลังแล้วนะครับ ให้ดูเลขไมล์กันนะ สู้เดี๋ยวนะครับ ไมล์ 2,994 กิโลนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทกันเลย เดี๋ยวขออนุญาต warm นะครับถ้าจะเบิ้ลเนี่ยต้องกำคลัตช์นะครับเพื่อเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ ครับผม ต้องบอกว่าเดินเบาค่อนข้างเงียบนะครับเดินไปค่อนข้างเสียงเครื่องก็เงียบๆเลยฮะ ใสๆฮะแข้งข้างสวยๆนะฮะ ไม่มีไฟ error อะไรโชว์นะครับสวยเลยนะครับขออนุญาตดับเครื่องเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องเนาะ <laughs> อย่างที่เรียนแจ้งเมื่อกี้ครับแข้งข้างสวยๆเลยนะฮะ กาดทงกาดท่อไม่มีรอยนะฮะรถไม่ชนไม่ล้มนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเรารับประกันเลยนะครับถ้ามีชนมีล้มไมล์ไม่แท้มีทำสีเฟรมดัดแผงคอเครื่องมีผ่ามีเปิดนะครับเอามาคืนได้นะเน้นซื้อขายสบายใจ เป็นไงฮะใหม่สดเสมอไหม นะคำนี้นะ ลูกบอลไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยไม่มีลายงาไม่ร้าวนะฮะ S1000 โฉมนี้ดูง่ายนะครับปีลึกนะครับปีลึกเดี๋ยวรถตากแดดตากฝนมากๆเนี่ยตรงนี้จะขึ้นร้าวลายงาหมดละ จอไมล์หน้าจะขึ้นร้าวลายงาหรือขุ่นนะครับ สวยมากติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบเลย สวยเปริบนะฮะกิ๊บกิ๊บใสๆทั้งพวกนี้นะฮะ เช่นเคยครับคันนี้ท่านใดสนใจนะฮะเดี๋ยวจะแปะรายละเอียดตัวรถต่างๆนะครับยอดจัดยอดดาวนะครับ ราคาต่างๆนะครับไว้ที่ใต้โพสต์นี้นะครับยินดีคำปรึกษานะครับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือว่าซื้อขายแลกเปลี่ยน turn อะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับโทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ 0956677888 นะครับหรือว่าจะเป็นไลน์ร้านจะเป็นไลน์แอดนะครับ @ssbigbike นะครับสะกดตรงตัวเลยนะครับสามารถ search ใน Google Map ได้เหมือนกันเนาะถ้าจะแผนที่ร้านนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ